บทที่สามสิบ อยากได้อะไรต้องขอ แจ็ค แคนฟิลด์ และมาร์ค วิกเตอร์ แฮมสัน ผู้เขียนหนังสือ ซุปไก่สกัดบำรุงหัวใจ กลยุทธ์นี้เรียกว่าเคล็ดลับของอลาดิน คุณจะต้องแปลกใจเมื่อรู้ว่าความจริงที่ว่าความสำเร็จนั้นไม่ยากเลย ขอเพียงแค่ฝึกขอในสิ่งที่ต้องการให้ถูกต้องเท่านั้นก็พอ ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือ ขออภัย ขอแนวคิด ขอโอกาส ขอพักหรืออะไรก็ตาม ไม่เพียงแต่คุณจะได้อย่างที่ต้องการ แต่บ่อยครั้งที่คนเราขอความช่วยเหลือ จากนั้นจะขอบคุณแล้วที่คุณจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน ถ้าการขอร้องในสิ่งที่ต้องการเริ่มมีประโยชน์มากขึ้นแล้ว คุณอาจสงสัยว่าแล้วทำไมจึงมีคนไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ คำตอบนั้นก็คือ คนทั่วไปไม่กล้าที่จะขอร้องความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะคิดว่าการขอความช่วยเหลือนั้นเท่ากับแสดงความอ่อนแอ หรือพยายามเอาเปรียบคนอื่น บางคนคิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือ และไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม คนส่วนใหญ่คิดว่าการขอเป็นสิ่งที่ไม่ดี หลายปีมาแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในตัวผมก็คือ มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนอื่น นับร้อยนับครั้งไม่ถ้วนที่ผมจะโทรกลับไปหาคนแปลกหน้า หรือเขียนคำตอบให้คนเหล่านั้นโดยที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ยิ่งถ้าเป็นเพื่อนหรือญาติ ผมยินดีจะช่วยมากขึ้น เพราะลึกลงไปในตัวผมแล้วผมรู้สึกดีมากที่ยังมีประโยชน์และเป็นที่ต้องการของคนอื่น ถ้าผมรู้สึกอย่างนี้ได้ คนอื่นก็รู้สึกเหมือนกัน ความคิดที่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ชอบที่จะให้ความช่วยเหลือนั้น ถือว่าเป็นความคิดที่ผิดมาก หัวใจสำคัญของการขอความช่วยเหลือก็คือ ให้ร้องขอด้วยความจริงใจและเชื่อมั่น คนที่คุณกำลังขอร้องก็คิดเหมือนกับคุณ และเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือจากคุณ การมองเห็นแง่ดีของคนอื่น มีส่วนช่วยให้ผมประสบความสำเร็จได้มากขึ้น และเร็วขึ้น สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้เช่นกัน ความคิดแบบนี้จะทำให้ผมไม่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องแสวงหาความคิด โครงการต่างๆ ด้วยตัวเอง เพราะยังมีคนอีกมากมายที่พร้อมจะมอบความเชี่ยวชาญ ความช่วยเหลือ คำแนะนำดีๆให้กับผม ทุกวันนี้ระหว่างผมที่กำลังขอความช่วยเหลือจากใคร บางทีผมก็ช่วยทำให้พวกเขาเกิดความคิดดีๆ สิ่งต่างๆก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ คนที่พร้อมช่วยเหลือคนอื่นมักได้อะไรบางอย่างกลับมาแทน ผมไม่ได้บอกให้คุณเอาเปรียบคนอื่นด้วยการขอร้อง ถ้าคุณคิดอย่างนี้ แสดงว่าคุณกำลังหลงประเด็น เพราะสามัญสำนึกของคุณจะเตือนไม่ให้คุณทำเรื่องอย่างนี้แน่นอน ทันทีที่คุณถอนความกลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น สติปัญญาและสามัญสำนึกจะบอกคุณเองว่าต้องทำอย่างไร แทนที่จะกลัวไม่กล้าขอความช่วยเหลือ โปรดจำไว้ว่าเมื่อคุณขอร้องใครคนหนึ่งให้ช่วยเหลือ เท่ากับคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นให้มีโอกาสได้แสดงความช่วยเหลือออกมา เริ่มตั้งแต่วันนี้ จงถูตะเกียงวิเศษของคุณได้ตั้งแต่นับบัดนี้เป็นต้นไป